สารของพระเจ้านะครับ กับมนุษย์เนี่ยผ่านมาทางบรรดานบี นะครับและหลังจากนั้นนบีก็พูดออกมาเป็นภาษาของผู้คนในสมัยของนบีนั้นๆซึ่งภาษานี่จะแตกต่างกันไป เพราะว่าโมเสส และก็พระเยซูหรือนบีอีสาไม่ได้พูดภาษาอาหรับเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ต้องสื่อสารกับโมเสสหรือพระเยซูในภาษา ฮิบรู มาถึงสมัยนบีมูฮัมมัดพระองค์ก็สื่อสารกับนบีมูฮัมมัดด้วยภาษาอาหรับ เพื่อที่ให้นบีมูฮัมมัดเนี่ยเอา ถ้อยคำวจนะของพระองค์เนี่ยไปสื่อสารกับบรรดาชาวอาหรับ เพราะฉะนั้นในอิสลามเนี่ยถือว่าคัมภีร์เนี่ยไม่ได้มีเพียงเล่มเดียวแต่มีหลายเล่ม ที่ประทานให้แก่มนุษย์ผ่านทางนบีนบีเนี่ยมีจำนวนตามคำบอกเล่าของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับมีถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนด้วยกัน แต่ในจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนเนี่ยนะครับดังที่ผมเคยสอนไปแล้วว่าเป็นรอซูลถึงสามร้อยสิบสามคน รอซูลกับนบีแตกต่างกันตรงไหน รอซูลกับนบีแตกต่างกันตรงที่ รอซูลหมายถึงนบีที่ได้รับคัมภีร์ และท่านนบีมูฮัมมัดบอกว่ารอซูลมีทั้งหมดสามร้อยสิบสามคน นั่นหมายความว่า มีนบีที่ได้รับคัมภีร์ทั้งหมดสามร้อยสิบสามเล่ม นะครับแต่ว่าเราไม่รู้จักคัมภีร์เหล่านั้นทั้งหมดเรารู้เพียงแค่ สี่ห้า เล่มเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือคัมภีร์ตอรอตหรือโตราห์ ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่โมเสส แล้วก็คัมภีร์ซะบูร นะครับที่ประทานให้แก่นบีดาวูดหรือเดวิด คัมภีร์กุรอานคัมภีร์อินญีลนะครับถูกประทานให้แก่นบีอีสาหรือพระเยซู ในภาษาของนบีเหล่านั้นคือภาษาฮิบรูโบราณ แต่เนื่องจากว่าการเวลาที่ผ่านไป วัสดุการบันทึกคัมภีร์เหล่านี้ นะครับไม่มีความคงทน มันได้สูญหายไปตามกาลและเวลาสึกกร่อนไปตามกาลเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า หลังจากที่แผ่นจารึกวัสดุบันทึกถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้านะครับมันสูญหายไปแล้วก็มีการรวบรวมกันใหม่ ปรากฏว่ามันมีการบิดเบือน มีการแก้ไขมีการตัดเสริมเติมแต่ง จนกระทั่ง ไม่รู้ว่าวจนะที่แท้จริงของอัลเลาะห์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันมีการสังคายนา และการสังคายนาแต่ละครั้งมันมีการแก้ไขเมื่อเช็คจากต้นฉบับครั้งแรกที่มีการรวบรวมกันหลังจากที่โมเสสหรือพระเยซูจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับกับต้นฉบับปัจจุบัน ครับมันมีความแตกต่างกัน มีความขัดแย้งกันมากมาย ก็ทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับเกิดความสับสนเหมือนกับว่าเราถือแผนที่ที่มีคนบอกทางสองคนแล้วบอกไปคนละทางเอ๊ะเราจะเชื่อคนไหนดีจะไปทางไหนดี คราวนี้มันไม่ใช่แค่สองทางสามทางมันหลายทางเข้าด้วยกัน นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมนุษย์แน่นอนครับถ้าหากถือคู่มือหรือถือแผนที่การดำเนินชีวิตผิดเนี่ยนะครับชีวิตก็ จะต้องเข้าลกเข้าพงแล้วก็สุดท้ายก็ลงนรกไปในที่สุด เพราะฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีของพระเจ้านะครับพระองค์จึงได้ประทานคัมภีร์กุรอานมาเป็นคัมภีร์สุดท้าย เพื่อยืนยันคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าที่ได้ประทานผ่านมายังนบีคนก่อนๆถ้าหากว่าสงสัยว่าพระเจ้าประทานอะไรให้แก่โมเสส หากสงสัยว่าพระเจ้าประทานอะไรให้แก่เยซูคริสต์หรือพระเยซู ปัจจุบันนี้นะครับ มีการสัมมนากันมากมายเยอะแยะ ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คัมภีร์กุรอาน ในเรื่องใดๆก็ได้แล้วจบ คัมภีร์กุรอานจึงเป็นเครื่องแยกแยะ นะครับผิดถูกจริงเท็จ อันนี้ก็เป็นชื่อหนึ่งของคัมภีร์กุรอานคืออัลฟุรกอน ถูกประทานมาเพื่อเป็นทางนำในการดำเนินชีวิตและเพื่อแยกแยะ นะครับคัมภีร์ก่อนๆว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก นะครับเพราะฉะนั้นคัมภีร์กุรอานเนี่ยจึงเป็นทางนำและเป็นธรรมนูญ ในการดำเนินชีวิตของคนมุสลิมในปัจจุบันนับตั้งแต่สมัยของท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบัน คัมภีร์กุรอานไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่มีการสังคายนาใดๆทั้งสิ้น หยิบคัมภีร์กุรอาน นะครับในอินโดนีเซียตะวันออกสุดหรือในญี่ปุ่นก็ได้ตะวันออกกว่านั้นอีกมีคัมภีร์กุรอานภาษาอาหรับอยู่ เอาไปเปรียบเทียบกับคัมภีร์กุรอานที่มีอยู่ในโมร็อกโกซึ่งเป็นประเทศที่ตะวันตกสุด เปรียบเทียบกันวรรคต่อวรรคคำต่อคำอักษรต่ออักษร จะพบว่าตรงกันหมด เพราะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงสังคายนาแก้ไข คนมุสลิมทั่วโลกในปัจจุบันนี้ อ่านคัมภีร์กุรอานด้วยถ้อยคำที่เหมือนกับสาวกของท่านนบีในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อ่านเหมือนกัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข และคัมภีร์กุรอานยังถูกเก็บรักษาไว้นะครับโดยการที่พระพุทธเจ้าบังคับให้มุสลิมเนี่ยต้องละหมาดเป็นภาษาอาหรับเพื่อที่จะได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขวจนะของพระองค์ และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า คัมภีร์กุรอานเป็นคัมภีร์ทางศาสนาเล่มเดียวในโลกที่มีคนท่องจำได้หมดทั้งเล่ม ไม่มีคัมภีร์ทางศาสนาใดๆในโลกนี้ ที่มีการท่องจำได้หมดทั้งเล่ม มีคัมภีร์กุรอานเล่มเดียวแล้วคนที่สามารถท่องจำกุรอาน นะครับ อายุต่ำสุดเนี่ยแค่สิบเอ็ดขวบท่องจำได้ทั้งเล่ม และคนที่ท่องจำคัมภีร์กุรอานได้นะครับมีจำนวนไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นมีจำนวนนับหลายแสนคน แล้วก็เวลาท่องกันก็ตรงกัน นะครับผิดกับคัมภีร์อื่นนะครับที่ในบทเดียวกันลองเอามาอ่านนะครับก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันใช่ภาษาเดิมหรือเปล่าเพราะว่าภาษาที่ถูกบันทึกล่าและเก่าแก่สุดคือภาษาละตินไม่ใช่ภาษาฮิบรู ที่พระผู้เจ้าใช้ประทานคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลแก่โมเสสและก็เยซูคริสต์ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ นะครับที่หลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ เพื่อยืนยันถึงการเป็นนบี ของท่านนบีมูฮัมมัด มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพราะว่านบีมูฮัมมัดอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ แต่ท่านนำคัมภีร์กุรอานมา โลกจากสิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ตามความอลังการในการก่อสร้างวัตถุใหญ่ๆอย่างเช่นกำแพงเมืองจีนพีระมิดมีสิ่งมหัศจรรย์ นะครับเจ็ดสิ่งในยุคเก่ายุคกลางเจ็ดสิ่งนะครับยุคใหม่เจ็ดสิ่งแต่หารู้ไหมว่า บนโลกใบนี้ คัมภีร์กุรอานเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดเพราะพีระมิดกำแพงเมืองจีนเนี่ยคนมันสร้างขึ้นมากับมือ มันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ได้อย่างไรคนมันสร้างมากับมือ ถ้าสิ่งมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์เนี่ยคนไม่ได้สร้าง ถึงจะเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์และปาฏิหาริย์คัมภีร์กุรอานก็เช่นกัน ไม่มีใครกล้ามาอ้างว่านบีมูฮัมมัดเป็นคนเขียนคัมภีร์กุรอานขึ้นมา และท่านนบีมูฮัมมัดก็ไม่ได้อ้างว่าท่านเป็นคนเขียนคัมภีร์กุรอานขึ้นมาเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้และผู้คนในสมัยของท่านก็รู้แล้วก็เรียกท่านว่าผู้ไม่รู้หนังสือหรือใช้ภาษาอาหรับด้วยคำว่าอุมมี ซึ่งหมายถึงผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ว่าถ้อยคำในคัมภีร์กุรอาน เป็นความจริงตลอด หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมีหนำซ้ำคัมภีร์กุรอานยังท้ามนุษย์ด้วยทุกยุคทุกสมัยว่าถ้าเก่งจริง ถ้าแน่จริง ให้ประพันธ์ถ้อยคำที่เหมือนคัมภีร์กุรอานอย่าว่าแต่ทั้งเล่มเลยเอาแค่บทเดียว เอาแค่บทเดียวให้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยรวมกันแต่ง นะครับแล้วก็ให้เหมือนกับคัมภีร์กุรอาน สักบทหนึ่งก็พอแล้วไม่ต้องทั้งเล่มจนทุกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีมนุษย์คนใดหรือกลุ่มไหนหรือสถาบันใดที่สามารถจะประพันธ์คัมภีร์กุรอานได้ มีภาษาที่ไพเราะเพราะพริ้ง นะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์มีความหมายกว้างขวางลึกซึ้งเหมือนกับคัมภีร์กุรอาน